ในวันนี้มีสถานการณ์ไฟป่าที่ค่อนข้างรุนแรงที่เกาะมาวีของรัฐฮาวายครับ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 55 คนนะครับ แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิต อาจจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นภาพนี้แล้วก็รู้สึกได้ถึงความรุนแรงของไฟป่าเลยนะครับ และยิ่งเมื่อได้ฟังจำนวนผู้เสียชีวิตนั้น ก็ยิ่งสะท้อนภาพให้เห็นว่าไฟป่าครั้งนี้ที่รัฐฮาวายนั้นมีความรุนแรงจริงๆครับ นี่แหละครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นกรณีที่มีความรุนแรงจริงๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเกาะมาวีนั้นเป็นจุดที่กำลังได้รับผลกระทบ อย่างรุนแรงจากไฟไหม้ป่า แล้วก็เป็นเกาะที่ใหญ่อันดับที่2ของหมู่เกาะฮาวาย มีพื้นที่ราว 1,800 ตารางกิโลเมตรครับ โดยไฟป่าได้ลุกลามไปทั่วเมืองลาไฮนาทางตะวันตกของเกาะครับ ตรงนี้เนี่ยมีประชาชนอาศัยอยู่ประมาณ 13,000 คนตั้งแต่เมื่อคืนวันอังคาร แล้วก็ลุกลามไปยังพื้นที่อยู่อาศัยอย่างรวดเร็วนะครับ ประชาชนบางส่วนต้องตัดสินใจหนีตายด้วยการกระโดดลงทะเลหรือว่านั่งเรือหนีออกไปนอกฝั่ง ขณะที่ทางการก็ต้องเร่งอพยพชาวเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ปลอดภัยอย่างเร่งด่วน จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุอะไร แต่สิ่งที่พอจะประเมินได้ก็คือว่าสาเหตุที่ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าคลื่นลมแรงจากพายุเฮอริเคนดอร่าที่พัดผ่านพอดีครับ พอลมแรงเนี่ยก็เลยทำให้ไฟโหมรุนแรงแบบที่เห็นในภาพนี่แหละครับ นี่ถือได้ว่าเป็นภัยพิบัติ ที่รุนแรงที่สุดของรัฐฮาวายนับตั้งแต่เกิดเหตุสึนามิเมื่อปี 1961 ที่ตอนนั้นฆ่าชีวิตประชาชนไป 61 คนนะครับ โดยชาวเมืองลาไฮนาได้เล่าให้สำนักข่าว AP ฟังนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อคืนวันอังคารนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวเมืองมีเวลาแค่หยิบเสื้อผ้าและต้องรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน ขณะที่วิ่งไปก็ต้องเจอกับพุ่มไม้ข้างทางที่เกิดไฟไหม้ เจอกับเสาไฟฟ้าหักโค่นมาปิดถนน เจอการหลบหนีของผู้คนที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก โดยจากการเปิดเผยของนายจอห์นกรีนผู้ว่าการรัฐฮาวายประเมินนะครับว่ามีบ้านเรือนอย่างน้อย 1,400 หลังได้รับความเสียหาย ประชาชนมากกว่า 11,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้ครับ แต่ว่าที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือมีการเปิดเผยออกมาจากทางตำรวจนะครับ ว่าในตอนนี้เนี่ย ความกังวลอยู่ที่ตัวเลขของผู้สูญหายครับ เพราะว่าตัวเลขของผู้สูญหายที่ตำรวจมีอยู่ในมือตอนนี้มีมากถึงราว 1,000 คนนะครับ 1,000 คนยังไม่ทราบว่ามีชะตากรรมอย่างไร ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหน ไม่สามารถติดต่อ หรือการค้นหานั้นก็เป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะว่าระบบสื่อสารไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ทั่วทั้งเกาะยังใช้งานไม่ได้ หรือว่าใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวกนัก ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้ประกาศให้รัฐฮาวายเป็นพื้นที่ภัยพิบัติครั้งใหญ่แล้วนะครับพอประกาศแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นกลไกที่จะสามารถส่งความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยในตอนนี้มีรายงานว่ายังคงมีไฟป่าคุกรุ่นอยู่ในพื้นที่ปูเลฮูและบริเวณชานเมืองส่วนที่เมืองลาไฮนาเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟได้แล้วประมาณ 80% โดยโฆษกหน่วยงานจัดการเหตุฉุกเฉินของรัฐฮาวายกล่าวนะครับว่าปฏิบัติการกู้ภัยแล้วก็ค้นหาผู้รอดชีวิตถือได้ว่าเป็นภารกิจสำคัญอันดับหนึ่งในตอนนี้ส่วนการประเมินความเสียหายอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์หรือว่าอาจจะยาวนาน หลายเดือนทีเดียวครับ นี่นะครับก็เป็น ข่าวไฟป่าเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งของรัฐฮาวายนะครับและแม้ว่าจะยังไม่ทราบสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ในครั้งนี้ว่าเกิดอะไรกันแน่แต่สิ่งหนึ่งที่เรารายงานไปก็คือสาเหตุที่ทำให้ไฟมันโหมแรงแบบนี้ก็เพราะว่าพายุลูกใหญ่ ที่พัดมาแล้วก็ยิ่งเป็นปัจจัยเร่งให้ไฟนั้นโหมแรงโหมเร็วกระจายไปหลายพื้นที่มากยิ่งขึ้น คำถามที่ตามมาก็คือนี่ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้สภาพอากาศทั่วโลกมีความรุนแรงมากขึ้น แตกต่างกันไปในแต่ละบริบท ตามภูมิภาคนะครับ คำถามก็คือเมื่อเกิดภาวะแบบนี้ที่เราชอบเรียกกันว่าโลกร้อน หรือว่าสิ่งที่เราบอกว่าเป็นภาวะโลกเดือดแล้วในตอนนี้เนี่ยมันส่งผล ต่อหลายๆด้านเลยนะครับ เรื่องหนึ่งเนี่ยอยากจะชี้ชวนให้เห็นกันเพราะว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออาหารการกินด้วย เมื่อวานนี้ Worldwide เราได้ทำคลิปวิดีโอที่สะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับว่าสถานการณ์โลกร้อนภาวะโลกร้อนหรือที่ปัจจุบันเรียกกันว่าเป็นภาวะโลกเดือดเนี่ยส่งผลกระทบถึงปลายลิ้นจริงๆเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่ออาหารในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นอาหารในแง่ของรสชาติที่เปลี่ยนไป ปริมาณอาหารที่ผลิตได้จากภาคการเกษตรลดน้อยลง หรือแม้กระทั่งตัวอาหารเองเนี่ยแหละครับที่เป็นกระบวนการเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาวะโลกร้อนรุนแรงมากยิ่งขึ้น นี่เป็นกรณีที่เราตั้งใจที่จะค้นคว้าเพื่อให้เห็นภาพนะครับว่าภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนั้นส่งผลต่ออาหารทั่วโลกจริงๆและแน่นอนนะครับ ประเทศไทยในฐานะประเทศผู้ผลิตอาหารรายใหญ่รายหนึ่งของโลกก็หนีเรื่องนี้ไม่พ้นครับ ไม่ต้องมองภาพไกลเลยครับเอาแค่อาหารที่เรากินเป็นมื้อเช้ากลางวันเย็นเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตากันมากขึ้นนะครับ นี่เป็น agenda ของสำนักข่าว Today ครับแล้วก็อยากชวนทุกคนมาล้อมวงสนทนาแบ่งปันข้อมูลแล้วก็หาทางออกให้กับอาหารไทยครับ เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชน มาพูดคุยกันมารับฟังประสบการณ์แล้วก็มาร่วมกันออกแบบนโยบายเพื่อรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปแล้วก็จะส่งผลกระทบต่ออาหารของเราโดยที่มีตัวแทนของนานาชาติมาร่วมวงด้วยนะครับ งานของเราก็คือ Save Thai Dish ครับเป็นงานของสำนักข่าว Today Save Thai Dish สภาพอากาศเปลี่ยนไปอาหารไทยไม่เหมือนเดิมใครสนใจเชิญนะครับวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันชั้น 7 ใครอยากมาติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับในทุกช่องทางของสำนักข่าว Today ครับ เชิญชวนนะครับถือได้ว่าเรื่องนี้เป็น agenda ของสำนักข่าว Today ที่เราจะติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็มองภาพไปข้างหน้าและถ้ามีโอกาส เราคงจะได้เห็นทางออกในแง่มุมหนึ่งแน่นอนนะครับว่านี่เป็นเรื่องใหญ่มาก การหาทางออกเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่าย แต่ว่าก็คงจะมีแนวทางบางส่วนที่พอที่จะทำให้เห็นภาพได้เหมือนกัน ว่าอย่างน้อยที่สุด การระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์แย่ไปกว่านี้ หรือการบรรเทาสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้บ้างในอนาคตอันใกล้ เพื่อไม่ให้อาหารของเราสูญพันธุ์ไปในอนาคตจากภาวะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนั้น ควรมีวิธีในรูปแบบไหน 21 สิงหาคมนะครับ KBank สยามพิฆเนศเจอกันที่นั่นกับงาน Save Thai Dish ครับ นักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.